ชายากระทะทองคำ EP ที่ 2 น้องชายนางเอกพิการ เพราะถูกทำร้าย ถูกตีจนขาหักเดินไม่ได้ และไม่มีเงินรักษาในตอนนั้น ข้อดีของนางเอกคือทั้งครอบครัวรักกันมากเลยค่ะ แม้จะจนมากไปหน่อย พ่อของนางเอกตอนนี้ป่วยสะสม เลยทำนาไม่ได้ นางเอกเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยเหมือนกัน สาเหตุมาจากท่านลุงใหญ่ เขาไปตกลงกับช่างตีเหล็กชื่อจางกว่าง อายุ 30 กว่าปี โดยการรับค่าสินสอดของฝ่ายนั้นมาด้วย2ตำลึง เจ้าของร่างให้ตายยังไงก็ไม่ยอมแต่งด้วย เลยวิ่งชนกำแพงอย่างตั้งใจ จะชนครั้งเดียวให้ตายไปเลย ถ้านางเอกไม่ได้ข้ามมิติมาครอบครัวสกุลจินก็คงต้องจัดงานศพแทนค่ะ ในครอบครัวของสกุลจิน ปู่กับย่ามีลูกทั้งหมด4คน ลุงใหญ่เป็นคนแรก เพราะปู่ตายลุงใหญ่เลยต้องอาศัยอยู่กับแม่ก็คือท่านย่าของนางเอก ลูกคนที่2เป็นคนขี้เกียจติดเหล้า เป็นนักเลงแล้วก็เล่นพนัน เขาขายที่มรดกของตัวเองกินไปนานแล้ว ลูกคนที่3อยากจะเป็นบัณฑิต แต่เรียนยังไงก็เรียนไม่ผ่าน จนเกือบบ้าไปแล้วค่ะ เขาขังตัวเองอยู่ในบ้าน ให้คนอื่นเช่าที่นาของมรดกตัวเอง ใครจะเป็นจะตายยังไงก็ไม่สนใจ ลูกคนที่4ก็คือพ่อนางเอก ที่เป็นคนซื่อตรง กตัญญู หลอกง่าย แล้วก็ถูกลุงใหญ่เอาเปรียบมาตลอด ทั้งหมดได้มีการแยกบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่าปู่ตายก็แบ่งทรัพย์สมบัติออกมาเป็น4ส่วน สรุปแล้วลุงใหญ่ก็ได้เยอะที่สุดค่ะ เพราะว่าท่านย่าลำเอียง ในครอบครัวนี้เขามีกฎอยู่ว่าทุกครอบครัวของพี่น้องจะต้องส่งรายเดือนให้ครอบครัวลุงใหญ่ ก็เพราะว่าลุงใหญ่เนี่ยเป็นคนดูแลท่านย่า ต้องให้คนละ200อีแปะ และลุงใหญ่ก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองค่ะแน่นอน ครอบครัวลูกคนที่2เป็นนักเลง ลุงใหญ่ก็กลัวตัวเองจะเดือดร้อน เลยไม่ต้องจ่าย ครอบครัวที่3น้องชายก็บ้าไปแล้ว กลัวว่าจะต้องไปเก็บศพลำบากตัวเอง ก็เลยไม่ต้องจ่าย เหลือเพียงครอบครัวที่4ที่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อหาเงินมาจ่ายให้ครอบครัวลุงใหญ่ ก็คือครอบครัวของนางเอก เมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาแล้วก็บ่นว่าหิวมาก อยากกินเนื้อ แม่ก็เลยบอกให้พ่อไปบ้านลุงใหญ่เพื่อขอยืมเนื้อมาให้ลูกสาวที่กำลังป่วย ในระหว่างรอเนื้อนั้นนางเอกก็ทนหิวไม่ไหว รู้ว่าแม่ตัวเองต้มโจ๊กเอาไว้ ก็เลยกินโจ๊กไปตั้ง4ชามแน่ อิ่มมากๆเลยค่ะ อยู่ๆก็เห็นท่านพ่อเดินกลับมามือเปล่า ไม่มีเนื้อมาด้วย เห็นท่าทางว่าพ่อเหนื่อยก็เลยไปเอาน้ำมาให้พ่อดื่มแก้กระหาย พอพ่อนางเอกดื่มน้ำหมดแล้ว ก็ทำหน้าตาเหมือนมีเรื่องกังวลใจอย่างหนัก นางเอกก็เลยบอกว่า ท่านพ่อไม่ได้เนื้อก็ไม่เป็นไรหรอก ท่านมีอะไรก็พูดมาเลย ข้ากับท่านแม่จะได้รับมือถูก เขาก็เลยพูดออกมาช้าๆ ก็เพื่อให้ภรรยากับลูกสาวรู้เรื่องด้วย พี่ใหญ่บอกว่าทางจางกว่างนั่นรู้เรื่องที่เตียนเตียนพุ่งชนกำแพงฆ่าตัวตายแล้ว เอาแต่บอกว่าอัปมงคลจะให้พี่ใหญ่คืนค่าสินสอด แล้วยังบอกว่าเขาซ่อมบ้านและซื้อเรือนหอด้วยเรียบร้อย จากที่พี่ใหญ่จะได้เงินกลายเป็นต้องเสียเงินให้เขาด้วย1ตำลึง พี่ใหญ่ให้ค่าออกส่วนนั้นเองอีกต่างหาก และบอกอีกว่าคราวหน้าถ้าช่วยคุยเรื่องแต่งงานให้กับเตียนเตียนเรียบร้อย แล้วถ้าเตียนเตียนไม่ยอมแต่งออกไปดีๆ จะให้พวกเราได้เห็นดีกันแน่ เขาจะขับพวกเราทั้งหมดออกจากบ้าน ออกจากตระกูลจีนและไม่ให้พวกเราได้ลืมตาอ้าปากในหมู่บ้านอีกเลย นางเอกได้ยินก็นึกขำค่ะ ทำไมพ่อกับแม่หัวอ่อนแบบนี้ ท่านพ่อท่านแม่ เรื่องแต่งงานท่านลุงใหญ่คิดเองเออเอง ไปคุยกับจางกว่างคนนั้นเอง สินสอดท่านลุงใหญ่ก็เป็นคนเก็บ เงิน1ตำลึงนั่นถ้าหากจะต้องชดใช้ก็เป็นเรื่องของลุงใหญ่ ไม่เกี่ยวกับเราสักนิด ตอนนี้เราก็ไม่มีเงิน1ตำลึงด้วย คำพูดลุงใหญ่นั่นพวกท่านไม่ต้องไปใส่ใจหรอก แค่คิดก็ไม่ต้องคิดด้วย พ่อแม่นางเอกฟังแบบนั้นก็ตกตะลึงไปค่ะ เพราะไม่ทันคิดถึงหลักการข้อนี้ขึ้นมา ไม่นานก็มีเสียงปรบมือชื่นชมจากในห้อง พี่ใหญ่พูดถูก พี่ใหญ่พูดถูกมาก เพราะท่านพ่อท่านแม่เป็นคนรังแกง่าย ลุงใหญ่ก็เลยเอาแต่ข่มเหงบ้านเรา ที่พูดคนนี้ก็คือน้องชายของนางเอก จินถงสู้ ที่จริงเรื่องคู่ครองของนางเอก พ่อแม่ไม่ยอมนะคะ เลยไปเรียกร้องกับท่านย่าให้ช่วยตัดสิน ท่านย่าเลยบอกว่า พ่อนางเอกเนี่ยแกล้งป่วย แล้วยังมาขัดขวางไม่ให้ลูกสาวแต่งงานดีๆ ไม่เห็นพี่ชายอยู่ในสายตา ไม่กตัญญู ถ้าเจ้าของร่างเดิมไม่ยินยอมแต่งงานก็เหมือนไม่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในสายตา ท่านย่าจะให้เพื่อนบ้านช่วยกันตัดสินใจแล้วจับเจ้าของร่างเดิมไปถ่วงน้ำ มันไร้เหตุผลมากๆเลยค่ะทุกคน นางเอกคิดแล้วก็โมโหตบโต๊ะเสียงดัง ท่านพ่อท่านแม่เราต้องทำชีวิตให้ดีขึ้น อย่าให้คนพวกนั้นมาดูถูกดูแคลนเป็นอันขาด พ่อกับแม่และน้องชาย นางเอกมองหน้า ตกใจสะดุ้งโหยงก็คิดว่านางเอกป่วยค่ะ